สิบแปดมีนาสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเที่ยงยี่สิบสุพรรณ ใช่ค่ะโอเค
งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดนี้ โชคลาภเป็นอย่างไร
หนึ่ง เมษาสองห้าหกแปด
ตัวดูเวลาด้วยนะ ตัดเวลาของไอ้นั้นไปด้วย
โช เลขที่ออก อุ้ย ถ้าปีดีเดือนดี
วันเกิดเปลี่ยนแล้วไง เราจะเพิ่ง
ลาภะ
เราเพิ่งร้อง Happy Birthday กันไปอยู่เลย
แน่จะจะมีโชคฉลองวันเกิดหรือเปล่าเนี่ยเรือนดีนะ
ยิ้มแล้วเนี่ย พี่ตุ่มฟังแล้วพี่ตุ่มยิ้มแล้วเนี่ย
ใจเย็นดูต้นทางก่อนลาภะตนุ ลาภะตนุกัมมะ ลาภะตนุกัมมะอืม อืมมีรุ้นแหละ อุ้ย ลาภะตนุกัมมะ ลาภะตนุกัมมะ สุภะลาภะ อะไรนะ อืม อืมสุขจันทร์ ลาภะ ตนุ ลาภมาถึงตัวด้วยนะ มีลุ้นนะครับมีลุ้นเลย ในวันที่หนึ่งเมษายนหกแปดเนาะ จังหวะวันนั้นไม่ว่าจะเป็นเดือนเป็นปีเข้าพบลาภะพอดีแล้วก็ พระจันทร์ในวันนั้นก็ดึงแรงลาภะมาด้วย ก็มีลุ้นครับก็ลองเสี่ยงดูอันเนี้ยเดือนนี้มีลุ้น ก็มีเกณฑ์นะครับบอกแค่นี้อืม แต่ถ้าได้นะก็รางวัลไม่ใหญ่แต่ก็มีลุ้น ต้องบอกว่าไงถ้าถามว่าเสี่ยงได้ไหมก็เสี่ยงได้อย่างเงี้ยน่าเสี่ยง อืม ใช่ใช่
บอกไหมว่าลาพามาจากไหน
ลาภะ ลาภะไง
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ
ลา